สวัสดีครับผมหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้อ่าน patch note แล้วก็มโนกันไปนะครับว่า เราจะได้ buff อะไรบ้างใช่ไหมโอ้โหเวอร์วังมาก ซึ่งพอได้ลองเล่น ตัวอัปเดตจริงๆแล้วเนี่ยก็ ไม่เป็นตามที่หวังไว้นะครับผิดหวังพอสมควรแต่ว่า ก็ยังได้ buff มาระดับหนึ่งนะแต่อาจจะไม่ได้ถึงกับ ที่เราคาดไว้นะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้แบบของจริงเลยของจริงละมาดู buff แรกที่เราได้นะครับ ก็คือยืนต่อยหนัก cut counter นะครับ ได้เฟรมเพิ่มขึ้นมา1เฟรมนะครับทำให้เราสามารถ dash ไป combo ต่อได้ คือปกติเนี่ยเวลา cut counter ส่วนมากก็จะเดินนิดนึงแล้วจับเอานะ เพราะว่าถ้า dash เนี่ยมันจะไม่ได้ combo เลยนะฮะ แต่เดินแล้วจับเนี่ย บางทีจะทำยากนิดนึง มันต้องกล่าวเองนะ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับนี้ได้ แต่มันจะมีหลายจังหวะที่แบบไม่ได้ครับวืด พอเราสามารถ dash ไป combo ได้เนี่ย เราก็แบบ มีตัวเลือกที่แบบ safe นะการันตี damage แต่อาจจะไม่แรงเท่าจับนะครับ แต่ว่า การันตีว่าโดนชัวร์นะ หรือจะ นั่งต่อยเบาก็ได้ ถ้าแบบกลัวเตะเบา เอ้ย เตะเบาต่อยเบาแล้ว Lariat ไม่ถึงอะไรเงี้ยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาต่อยโดนปลายหมัดเนี่ย มันก็จะแบบ ได้เฟรมเยอะขึ้น นะ ก็จะ dash ไปจับได้นะ ท่าต่อไปนะครับ ก็คือ เป็น2ท่ารวมกันนะชาร์จต่อยหนัก กับตัดล่างนะครับ buff ให้สามารถ combo ตัวลอยได้เยอะขึ้นนะครับ ต่อ combo ได้หลากหลายขึ้นนะ มาดูกันว่ามันต่อ combo ยังไง หลักๆเลยก็คือเอามาต่อ combo กับ V-Trigger นะครับ เอา V-Trigger 2ก่อนเลยแล้วกัน ก็คือตอนแรกเนี่ย patch ที่แล้วเขาปรับให้ Lariat เสร็จแล้วเปิด V-Trigger เนี่ย ได้นะ แต่ว่า พอเปิดปั๊บเนี่ยทำอะไรต่อไม่ได้เลยสักอย่างนะครับ นอกจากกระโดดจับ EX ซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่อยากรีบใช้ใช่ไหม เพราะว่าถ้าเราเก็บไปใช้ที่หลังเนี่ยอาจจะแรงกว่า แต่ว่าถ้าเราไม่ใช้ตอนเปิดเลย เราก็จะเสีย combo ไปนิดนึง นะฮะ เขาก็เลยให้ตัวเลือกเรามานะครับ คือเราสามารถที่จะตัดล่างได้ หรือชาร์จต่อยก็ได้นะ ถ้าเป็นกลางจอเนี่ยต้องตัดล่างนะ อย่างนี้นะ ก็จะได้ combo มา จริงๆมัน dash ได้ด้วยนะ dash ก่อน นะ dash ก่อนตัดล่างเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้โอเคด้วย เพราะว่า ติดกันเลย อยู่ติดกันเลยนะครับ อันนี้คือเคนลุกถอยหลังแล้ว ก็ยังติดเรา นะ ส่วนชาร์จต่อยหนักเนี่ยต้องใช้ในมุมนะฮะ ก็จะแรงกว่าตัดล่างนะ แต่ว่ากลางจอมันจะใช้ไม่ได้นะ มันจะต่อย มันจะกระเด็นไกลแล้วมันจะต่อยไม่ถึงนะ ต่อยไม่ทัน อีกกรณีหนึ่งก็คือเอาไว้ใช้ตอน anti air นะครับ anti air เสร็จแล้ว combo ต่อได้นะ ไอชาร์จต่อยหนัก นะ ก็อย่างนี้ได้นะ แต่คือถ้าอยากได้โอคิก็เหมือนเดิมครับ dash ไปตัดล่างนะ ส่วน V-Trigger 1เนี่ยนะฮะก็ ใช้คล้ายๆกันก็คือ patch ที่แล้ว Lariat เสร็จแล้ว ปั่นใช่ไหมฮะแต่ว่าทำอะไรต่อไม่ได้นะปั่นเสร็จทำอะไรต่อไม่ได้สักอย่างเดียวแต่ว่า patch นี้เขาปรับให้แล้วปรับให้สามารถชาร์จต่อยได้หรือว่าตัดล่างได้นะฮะ มาดูชาร์จต่อยก่อนชาร์จต่อยนี้กดยากนิดนึง นะ ถ้าอยากได้โอคิก็เหมือนเดิมครับ dash ไปตัดล่าง เราก็จะได้นะฮะแล้วก็อีก combo หนึ่งที่น่าจะได้ใช้บ่อยก็คือ เอาไว้ใช้ตอนใกล้ๆจะปิดเกมแล้วกันนะฮะก็คือ combo anti-air ด้วย Lariat ใช่ปะ แล้วก็ปั่นครับเพิ่ม damage ให้ Lariat ของเรา แล้วก็ชาร์จต่อยเข้าให้ครับ เผื่อแบบอีกฝั่งใกล้ตายแล้วนะ เรากะว่าแบบจะรีด damage จาก Lariat เนี่ยให้เยอะที่สุดนะครับก็คือ combo นั้นเลยครับ Lariat ปั่นแล้วก็ชาร์จต่อย ท่าต่อไปนะครับก็คือนั่งต่อยหนักนะท่านี้ ศอก เวลาโดนโจมตีโดนเนี่ยศัตรูจะล้มแล้วนะครับไม่ว่าจะโดนบนพื้นหรือกลางอากาศนะ ทำให้แบบเป็น anti-air ที่ดีมากๆนะครับมาดูกันดีกว่าว่ามันดียังไงครับ ดู Lariat ก่อนนะ damage 130ใช่ไหมครับ แต่พอใช้นั่งต่อยหนักปั๊บ ไม่ติด190นะครับแรงกว่า60 damage เลยแรงกว่า Lariat 60 damage นะ ก็ แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันจะ ไม่อมตะครึ่งตัวบนนะครับแล้วก็จะไม่ anti-air ตัวที่ cross up ไปด้านหลังแล้วนะฮะ จะไม่เหมือน Lariat เนาะ ก็ เลือกใช้ดูครับว่าอีกฝั่งกระโดดมาระยะประมาณไหนนะ แต่สำหรับคนที่ใช้ V-Trigger 2เนี่ยจะได้ combo แรงกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะว่า พอศอกเสร็จปั๊บสามารถกระโดดตามไปจับได้นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าแรงขนาดไหน ปึ๊บ331นะครับ อาจจะดูไม่แรงมากใช่ปะจริงๆมันควรจะแรงกว่านี้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะ Lariat ก็ทำได้ใช่ปะ Lariat ก็ทำได้ครับ แรงกว่าด้วยนะฮะแต่ว่า Lariat ไม่สามารถทำแบบนี้ได้ครับคือเปิดไว้ก่อน แล้วค่อย anti-air นะ Lariat ทำไม่ได้ครับแต่ว่า นั่งต่อยหนักทำได้นะ ก็ ลองเลือกใช้ดูครับเพราะว่าคือถ้าเปิดไว้ก่อนเนี่ยโอกาสที่อีกฝั่งจะกระโดดมันก็น้อยลงแล้วไง <laughs> ก็อาจจะไม่ได้ใช้ แต่ว่าถ้าเรารอแบบ anti-air ก่อนแล้ว cancel เงี้ยโอเคอาจจะได้ใช้แต่ว่าก็จะไม่ได้ใช้นั่งต่อยหนักละจะได้ใช้ Lariat แทนนะครับ ต่อไปมงนะครับอธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วก็คือพอมงปั๊บอีกฝั่งจะนั่งลงนะฮะ ทำให้เราสามารถ confirm combo ไป combo นี้ได้นะครับ combo พื้นฐานเลยเตะเบา lariat ซึ่งเวลาอีกฝั่งนั่งใช่ไหมเวลาเราเตะเบา lariat เนี่ยมันจะได้ lariat ที่แบบแรงแล้วก็มีโอคีนะครับ นะ dash ตามไปได้ได้ frame ด้วยนะครับ หรือเดินเอาก็ได้นะคือได้ frame เอาง่ายๆนะครับเวอร์ชันเนี้ย แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ confirm ไป V-Trigger ได้ซึ่งค่อนข้าง confirm ง่ายเหมือนกันนะครับคือแบบโอ้มีเวลาให้กดเยอะมาก นะ เยอะจริงๆนะ เยอะมากครับบอกเลยเอาไว้แบบ กดมั่วๆในดูชั่วนะกดมั่วๆเพื่ออีกฝั่ง แย่แขนมาอะไรเงี้ยที่แต่ก่อนเราจะใช้ ต่อยหนักเตะหนักใช่ไหมมั่วๆแต่ว่าพวกเนี้ย มัน whiff punish ง่ายไง แต่มงเนี่ยนะค่อนข้างยากแล้วก็ hitbox ค่อนข้างเบอร์เริ่มเทิมนะครับเบอร์เริ่มเทิมกว่า hurtbox นะเพราะงั้นถ้าอีกฝั่งแบบแหย่มแบบแย่แขนมาอะไรเงี้ยแล้วมงโดนก็ โป๊ะนะ confirm ได้ นะท่าต่อไปนะครับก็คือท่ากระโดดมงอย่างนี้นะ ทำให้ปรับให้ combo ต่อจากท่าอื่นได้เยอะขึ้นนะครับ combo กลางอากาศนะ ซึ่ง หลังจากที่หามาครับก็เจอ combo เดียวเลยก็คือ combo ของ V-Trigger 2ในมุมนะ combo นี้ นะ คือไม่จำเป็นต้องเขาเรียกว่าอะไรอยู่ห่างขนาดนั้นก็ได้นะคือใกล้ๆเริ่มใกล้ๆอะไรก็ได้แต่ว่าเริ่มใกล้ๆเนี่ยโอกาสใช้มันจะค่อนข้างยากไงก็เลย test ด้วยการเริ่มไกลๆให้ดูนะครับถ้าใกล้ๆเลยเนี่ยก็จะได้อย่างนี้ นะ ก็แรงกว่านะครับแต่ว่า อาจจะหาโอกาสใช้ยากนิดนึงนะครับต่อไปครับเป็นท่ากระโดดจับเนี่ยครับจับแบบไม่ใช้เกจนะก็คือเปลี่ยน hitbox ให้เป็นแบบ จากท่าจับเป็นท่าโจมตีธรรมดาใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาจับได้คือยังเป็นท่าจับนะ เราจะใช้ ท่าเนี้ยหลังจากเตะหนักคัดเคาน์เตอร์ได้นะครับ ลืมเปิด ก็คือไม่ต้องใช้เกจประหยัดเกจได้แต่ว่าข้อเสียตอนเนี้ยคือมันเป็น bug นะครับ คืออีกฝั่งเนี่ยเวลาโดนจับมันจะสามารถลุกถอยหลังได้นะ คิดว่าน่าจะต้องรออาจจะรออาทิตย์หนึ่งนะรอเขาแก้ เพราะว่า เช็คจากแบบข้อมูลในเกมแล้วมันมีแบบจริงๆมันตั้งไว้ว่าไม่ให้ลุกถอยหลังแต่มันลุกได้นะ ก็ ยังไม่ต้องตกใจนะว่าโดน nerf หรือเปล่า เดี๋ยวรอเขาปรับนะ แต่ว่า เราก็จะประหยัดเกจได้ครับคือไม่จำเป็นต้องใช้ EX แล้วนะ ก็ใช้ ตัวจับธรรมดาได้นะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็คือ หลังจาก V skill 2นะครับถีบแบบสุดแรง สามารถโดนจับได้ แต่ไม่ได้เห็นอยู่แล้วนะครับอันนี้ หาดูยากมากนะครับสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่ามันสามารถใช้หลังจาก V-Trigger ได้หรือเปล่า คำตอบก็คือ ไม่ได้นะครับ <laughs> ใช้หลังจาก นั่งต่อยหนักได้หรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเอามาใช้กับคันเคาน์เตอร์หลักๆเลยนะฮะ อย่างอื่นคือไม่ได้แล้วนะ ต่อไปครับผม ถ้ากระโดดจับแบบ V-Trigger 2นะครับ ได้ buff ให้สามารถ dash ตามไปหลังจากจับเสร็จแล้วได้นะครับ ก็คือมี Oki นั่นเอง แต่ก่อนไม่มี Oki นะครับ แรงเฉยๆ ตอนนี้ก็คือเราสามารถ dash ตามไปได้แล้ว บวก2นะครับ แต่ว่าตัว EX เนี่ย ยังเสีย frame เหมือนเดิมนะถ้า dash แต่ว่าตัว EX เดี๋ยวจะดูก่อน-4นะครับ แต่ว่าจริงตอนล้มมันก็ไม่ได้ห่างมากนะครับ เดินเอาก็ได้ นะ เดินเอานะครับ แล้วก็ buff สุดท้ายนะครับที่ได้มา ก็คือ Psycho Lariat นะครับ ก็คือ V-Trigger 1นะครับ ให้ combo ง่ายขึ้นเฉยๆ คือตอนแรกที่อ่านเนี่ยนึกว่ามัน start up หลังจากเปิดครั้งแรกไปแล้วใช่ไหมเร็วขึ้น แต่จริงๆแล้วตอนปั่นฮิตที่2เนี่ย เร็วขึ้นเฉยๆนะครับเพื่อที่จะ ป้องกันปัญหาแบบว่าหลายคนน่าจะเคยเจอก็คือเตะหนักใช้เคาน์เตอร์เงี้ยเราปรับเปิดปั่น แต่ปั่นไม่โดนนะครับ ปั่นแล้วมันร่วงลงพื้นไปเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลย น่าจะแก้ปัญหาเรื่องนั้นนะครับ ก็ จบนะครับสำหรับ buff ที่ Zangief ได้หลักๆก็คือ ที่จะน่าจะได้ใช้บ่อยเลยก็คือต่อยหนักเคาน์เตอร์นะครับเรา dash ไปกับไอ้เตะหนักเคาน์เตอร์แล้วกระโดดจับตามนะครับ แล้วก็ combo นี่ครับน่าได้ใช้บ่อยขึ้นนะครับ หลังจากที่ไม่มีใครใช้เลยเพราะว่าไม่รู้จะใช้ทำไมนะครับ ก็ ดีขึ้นครับ แต่ว่า จะพูดไงดีคือตัวอื่นใน patch เนี่ยก็ดีขึ้นเหมือนกัน บางตัวเนี่ย เหมือนแบบปรับมาเพื่อแก้ทาง Zangief โดยเฉพาะเลยอย่างเช่นในคารีอะไรเงี้ย ก็เลย อาจจะไม่ได้แบบ เปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าอะไร ความยากง่ายในการสู้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า damage ที่เราทำได้เนี่ยจะเยอะขึ้นเฉยๆนะ โอเค ก็ เจอกัน patch หน้าครับ เจอกันภาคหน้าดีกว่า